สวัสดีชาวพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สาม พฤษภาคมนะคะ คุณได้สองคทาเขาได้สามดาบกลับหัว วันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่ดีที่จะวางแผนอนาคตนะคะ ก็ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยค่ะ มีการตัดสินใจชัดเจนนะคะ แล้วก็วางแผนอนาคตร่วมกัน แฟนได้สามดาบกลับหัวไพ่ดีนะ ปัญหาอุปสรรคที่ทำให้กลุ้มใจไม่สบายใจผ่านพ้นไปนะคะ แก้ไขปัญหาได้ แล้วก็ถ้าเคยทะเลาะกันเนี่ย วันนี้เป็นวันที่ได้เคลียร์ใจ แล้วก็จะได้จบปัญหา มีไพ่ not the right time แล้วก็ game messy ที่มันผ่านมาเนี่ยมันเป็นเพราะว่าไม่ใช่ช่วงเวลานะคะ ของคุณสองคนมันก็เลยมีปัญหา มันเป็นช่วงเวลาที่แบบมีปัญหาเข้ามา challenge น่ะนะคะ พอคุณผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ย ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีแล้วที่จะปรับความเข้าใจกันนะคะ ความสัมพันธ์ก็มีความสุขมากขึ้นสำหรับคนโสดสนิทวันนี้มีโอกาสได้ return กับคนเก่านะคะ คราวที่แล้วที่ไปกันไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ผิดเท่านั้นเองเนาะ คราวนี้ก็ถูกที่ถูกเวลาแล้ว แล้วก็ถูกคนด้วยนะคะ ไปกันต่อได้นะคะ